สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นอินโทรเพลงกรรณิการ์นะครับ ก็เหมือนสักครู่ที่เล่นให้ดูเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูท่อนแรกกันก่อนเลยนะครับ โอเคครับ ท่อนแรกนะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับก็คือ สายสองสายเปล่าครับ นิ้วชี้นะครับ กดสายสองช่องสาม สายหนึ่งสายเปล่า แล้วก็ ดีดสายหนึ่งคู่กับสายหกครับ มาโอเค ก็จะได้แบบนี้ครับ ต่อไปนะครับ สายหนึ่งช่องสองครับ สายหนึ่งสายเปล่า สายหนึ่งช่องสอง สายหนึ่งสายเปล่า สายสองช่องที่สามครับ แล้วก็ลง E minor นะครับ แล้วก็ดีดคู่ เบสกับสายหนึ่งสายหกครับ นี่ครับ แล้วก็เกาเลี้ยงคอร์ดนะครับ สามสองสามหนึ่งครับ อ่ะโอเค ถ้ารวมก็จะได้ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับ ท่อนที่สองครับ โอเคครับ ท่อนที่สองเล่นอย่างนี้นะครับ สายสองสายเปล่า สายสองช่องสาม สายหนึ่งสายเปล่า ลงในคอร์ด D ครับ จับคอร์ด D ครับ ลงในคอร์ด D แล้วก็ดีดสายคู่สายสองกับสายสี่ครับ สายสามครับ สายหนึ่งครับ ทีนี้ในการดีดสายหนึ่งเนี่ย เราจะยก ยกนิ้วกลางออกนะครับ อ่า ยกนิ้วกลางออก แล้วก็สายสองครับ สายหนึ่งครับ ทีนี้ครับ ดีดสายสองสายเปล่าครับ ยกนิ้วออกนะครับ แล้วก็สายสามครับ ลง E minor ครับ ดีดสายคู่นะครับ สายสองกับสายหก แล้วก็เกาเลี้ยงคอร์ดนะครับ สามสองสามหนึ่งครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เล่นเหมือนท่อนแรกนะครับ พอท่อนนี้นะครับ ปล่อยนิ้วกลางนะครับ ดีดสายหนึ่งครับ สายสองครับ ทีนี้นะครับ กดนิ้วกลางลงนะครับ แล้วก็ดีดสายหนึ่งครับ ปล่อยนิ้วกลาง ดีดสายสองนะครับ ช่องที่สาม ลง E minor ครับ ลง E minor นะครับ กดดีดสายคู่ สายสองกับสายหนึ่งครับ แล้วก็เกาเลี้ยงคอร์ดครับ สามสองสามหนึ่งครับ อ่า ท่อนจบลงนี้ครับ จะเป็นประมาณนี้ ดีดคู่ครับ สามสองสามหนึ่ง สองสาม แล้วก็ดีดสายคู่นะครับ นี่ครับ สายสี่กับสายห้าครับ แล้วก็ตะปบลงไปครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า ก็เป็นการจบอินโทรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ